ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูกันด้วยนะ วันนี้ฟุระน่าจะมาแบบมาเร็วไปเร็ว เพราะว่าเข้ามาเปิดกาชาแป๊บนึง จากเพชรที่ดองเอาไว้ 11,000 เพชรได้ น่าจะเป็นเพชรแทบทั้งแพทเลยมั้งเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวฟุระจะเปิดอาวุธก่อน เพราะว่ายังไงฟุระอาวุธเปิดไปแล้ว69 ลูก น่าจะออกในไม่นานละโอเคงั้นเราเริ่มจากลูกที่70ก่อนเลย โก้เรียบร้อย อาวุธมาในลูกที่70พอดี ทราจีคอมเมดี้ที่เหลือแล้วก็ลงกับน้องล็อกเซียได้เลย ซึ่งครั้งล่าสุดที่เปิดไปก็จะเป็น40ลูก ของตู้น้องคาเมเลียเท่ากับเราสามารถเปิดการันตีได้ภายในอีก40ลูก เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มเปิดเลยนะเริ่มจาก10ลูกแรกก่อนเลยโอเค
びっくりした？
ได้น้องโยโหตะกี้50เนาะอันนี้จะเป็น60แล้ว60ได้น้องดันจิน70ควรจะออกแล้วนะจริงๆแล้ว นับกันดีกว่า11 62
しし、泥棒ごときに捕まるとでも思った？
63 64 65
あなたが悪事に手を染めない限り、この刃と相対することは。
66 67ลูกที่68ออกมาเป็นน้องล็อกเซียไม่หลุดเลทเย้มาในลูกที่ 68
私たちはみんな世界を舞台に踊る役者に過ぎない。
ยินดีต้อนรับเข้า ID ครับไม่หลุดเลทเนาะเพราะงั้น ตรงนี้เราก็ยังสามารถดองต่อได้อีกสักพักใหญ่ๆ แล้วก็ตรงนี้มีให้ดองต่อเหมือนกัน เราจะเปิดให้ลงท้ายครบ10ลูก เพราะงั้นเราจะเปิดอีก8ลูกนะโอเค นี่จะเป็น8ลูกสุดท้ายของวันนี้เนาะชุบ1 2 3 4 5 6 7แล้วก็8อ่ะได้เป็นน้องฉีเซียมา โอเค ตรงนี้เรายังไม่ได้เล่นเลยเหรอ เอาเถอะ ได้เวลาอัปเกรดตัวละคร
祈りですか？
แต่ก่อนอื่นขออนุญาต
戦いに
今日も今日とて人助け。
กดปุ่มดาวก่อนนะ เรียกว่าปุ่มดาวเวฟแบนสิ ใช้คำว่า W สินะเกมนี้
びっくりした？
ได้ของน้องโยโหอีก2แล้วก็ได้เวลาอัพน้องล็อกเซีย ก่อนอื่นเลยใส่เซตนี้ก่อน ที่ใส่ให้น้องดันจิน ชึบ จริงๆคนนี้ต้องเปลี่ยนนะแต่เอาเถอะไว้ที่หลังแล้วกัน อันนี้สวยอยู่แต่ใส่คนไหนให้น้องดันจินนะ คนนี้เป็น crit rate crit damage resonance คนนี้มี attack เอาอันนี้ดีกว่า แล้วก็นี่ มี crit rate crit damage เหมือนกันแล้วก็ โอเค อ่ะลืมกดย้ายคนนี้ ทีนี้ก็เรียบร้อย ชึบ แล้วก็เปลี่ยนอาวุธ ได้เวลาอัพน้องแล้ว
今なら100人来ても倒せるってペロが言ってるよ。
ฟุระไม่รู้ว่าฟุระเตรียม ของมาครบหรือยัง แต่คิดว่าน่าจะพอนะ
ペロ、嬉しそう。
ไม่เป็นไรหรอกถ้าไม่พอฟุระก็มีให้มีของเติมอีกพอสมควร
あなたのために愉快なダンスを踊りたいみたい。
ดองไว้เยอะนะ โอเค
今なら100人来ても倒せるってペロが言ってるよ。
ペロがあなたのことをもっと好きになったみたいだよ。
เลเวลตันอยู่ที่80สินะ
力と自信が溢れそうだって。みんなを守れる力がやっと手に入ったって、ペロが言ってる。
ฟูระฟาร์มเกินมาเยอะเลยล่ะ อะ แคปที่90เหรอฟูระจำผิดสินะ
今日も今日とて人助け。
祈りですか？
โอเค
共に。
งั้นเรามาอัพอาวุธกันก่อน อาวุธใช้ชิ้นนี้สินะ แต่ฟูระคิดว่าน่าจะมีของพออัพนะ ถ้าไม่พอแล้วก็ฟูระอาจจะต้องไปฟาร์มเพิ่มอีก ไลฟ์ก็น่าจะยาวขึ้นนิดนึง70เหลือๆเลยล่ะ ซินเทซิส โอเคอันเดียวก็พอแล้ว ส่วนอันนี้ก็ต้อง10อันสินะ10อันใช้อันนี้30เรียบร้อย อาวุธตันแล้ว อัตราคิน้องก็จะอยู่ที่76เฟสตรงนี้เป็นคิ damage ซะด้วย ชึบ วายเงินหายหวบเลย เดี๋ยวหาอันนี้ก่อน ชึบ เวลาพอไหมนะ
祈りですか？
อ่ะลืมเช็คเลยต้องเช็คก่อนว่า
祈りですか？
พี่เหยา
実験開始。
นี่เต็มหรือยัง โอเค เอเจนซี่เต็มแล้วเพราะงั้น
優秀な研究。
จัดทีม เราเปลี่ยนพี่เหยาเป็นล็อกเซียมาก่อนเนาะ
はい、笑って。
แล้วเราก็ เช็คว่า เราเลไลรอบนี้จะได้เท่าไหร่ โอเค
うん、傷つけさせない。よっと。や。
ชึบ
うん。今、進化をお見せします。
増進せよ。影が舞い踊る。全有自在。はい。これ式。虹に身を寄せ。の先へ。
นี่ค่ะ ฉีดเลยปุ้ม
世に構わない。
วะอย่าทำให้จินซือเสียเวลาตีแบบนี้สิ
せよ。影が舞い踊る。
เดี๋ยวจินซือก็ตีไม่ทันหรอก โอเค อู้ได้คีเลตด้วย แบบว่าแจ่มเลย ขาด หนึ่ง ตุละต้องรอ แล้วก็ ต้องรออันนี้อีก1 นาทีด้วย ไม่เป็นไร1 นาทีก็ 1 นาที
近道ですね。
ตุละไปฟาร์มอย่างอื่นรอก็ได้
よいしょ。ほい。うん。
ชุบอย่างเช่น ของอัพน้อง แถวๆนี้ น่าจะมีอยู่นะ แต่ว่า monster ที่ drop ของอัพน้องอ่ะ
行きますよ。
ถ้าจำไม่ผิดคือ
ほっと。
จะเป็นพวกน้องจิ้งจอกผีสินะ
進みましょう。
ซึ่งก็น่าจะอยู่แถวๆนี้ ใช่ไหมนะนี่ไง เจอแล้ว
行きますよ。お、なあれ。
いでよ。舞い上がる。
世に任せよ。さあ、虹に身を寄せ。
空中アクロバット。イエス、アンド、詮索はしないよ。場を盛り上げて。イエス、アンド。うん。はっ。
อืม
ほ。ほい。うん。
ชุบ60แล้ว งั้นก็หมายความว่า โละมาตรงนี้ได้แล้วสินะ
開演。
ถึงมันจะไม่ใช่แบบ 100% ก็เถอะ
同心、
チャンス。
出よ。無限の先へ。
อีชา
これ式太平を
เอ้ย
迎えるために。はっ。影が舞い踊る。
เอ๊ะ ทำไมรอบนี้มันดูไม่แรงเลย คุณละคิดเองหรือเปล่านะ คิดว่าคิดไปเองอะไร ชึบน่า ทีนี้ก็พอจะทำน้องล็อกเสีย90แล้ว
祈りですか？
ชึบ
ペロは今の自分になれて嬉しいんだって。そしてそれは全部あなたのおかげ。うん。ごめんね。実はペロは何も言ってない。全部私が言いたかったことなんだ。
เรียบร้อย อย่างน้อยอัพให้ถึง5ก่อนละกัน ชึบ สำหรับไลฟ์วันนี้ ประมาณนี้แหละ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะไม่ว่าจะเป็นดูย้อนหลังหรือว่า เข้ามาดูตามเวลา ยังไงก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันครับทุกคน